กับสวัสดีกันด้วยนะครับ มาพบกับช่อง GTA X4 Pachara นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เอ้ยไม่ใช่ เราจะมาสอนลง mod เกมรถบัสอินโดนีเซีย อันนี้ จะเป็นรอบที่ 2นะครับ <coughs> มีคนคอมเมนต์นะครับว่ามันไม่เห็นไฟล์นะ แล้วก็ลงไม่ได้ด้วย นะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร น่าจะไม่เหมือนกันนะ mod นะครับ นี่นะครับ คือ mod ที่จะลงนะ ตอนนี้กำลังหานะครับ เราต้องดูด้วยว่ามี mod อะไรนะ mod เท่ๆนะ เอาไว้ไปเล่น ตอนนี้ผมหา mod อยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเอา mod อะไร mod มันเยอะพอสมควร ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีรถไทยสักเท่าไหร่นะ ผมเอาเป็นคันสีม่วงกัน โฆษณา นะแล้วก็เห็นปุ่มไหมครับ <coughs> นะครับ ดาวน์โหลด กดเข้าไปเลยครับ พอทุกคนกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นไฟล์นะ ตรงนี้ อะไรเนี่ย มันจะขึ้นไฟล์นะ ให้คุณกดดาวน์โหลดไป มาดูรายละเอียดนะครับว่าขนาดไฟล์มัน ใหญ่ไหม รอไปสัก อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนมันโหลดเสร็จเลยนะ นะครับ พอทุกคนโหลดเสร็จนะครับ ก็ อย่าพึ่งนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เขียนลิงก์นะครับ มาที่ตัวเกมรถบัสอินโดนีเซียได้เลยนะครับ ตอนนี้ ผม เล่นคอมไปด้วยนะครับ ถ่ายคลิปไปด้วย รอมันโหลดสักครู่นะครับ มา ไม่รู้ผมได้ผลอะไรนะ เข้าไปดูในกระเป๋านะครับ ก็ไม่รู้ว่าผลอะไร เก็บไว้ก่อนนะ ไป นี่คือ mod ที่ผมเล่นภายในวันนั้นนะครับ พอทุกคนมาหน้านี้แล้วใช่ไหม ให้กดคำว่านี่นะครับ ข้างล่างสุดเลย คำว่า mod นะครับ กดเข้าไป และให้ทุกคนนะครับ กดตรงนี้นะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ให้ทุกคนกดเข้าไปครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มันก็จะเข้ามาที่ไฟล์ของเราเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดคำว่า สัปดาห์นี้นะครับ
เขาว่าคำโปม ขี้เกียจ
ดาวน์โหลดเป็น mod อีซูซุนี้นะ นี่ ใช่นะครับ <coughs> กดตรงนี้ กดเข้าไป ผมจะดูโฆษณาเอานะครับ
ว้าว Shop Choice บน Lazada สินค้าราคาเริ่มต้นแค่ 9 บาท คุณภาพดีเยี่ยม แถมยังมีโปรซื้อครบ 3 ชิ้นส่งฟรีอีกด้วย Shop Choice คุ้มชัวร์ ช็อปเลยที่ Lazada
คอมเมนต์บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซส่วนตัวไปไว้ให้ด้วยนะครับ มาแล้วครับ ปัง ให้ทุกคนกดตรงนี้นะ เนี่ย นะ มันก็จะให้ทุกคนเลือกรถ <coughs> ผมลงไปหลายอันแล้วนะ ใครลงเยอะมันก็จะแหลกนะครับ ไม่ใช่ อันนี้ mod นี้เราไม่ได้ลงนะครับ เราไปลงเป็นรถสีชมพูนะ นี่ฟูโซเราไม่ได้ลง แต่สภาพรถใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นอิสุที่ผมลงไป 98% นะ นี่ไงคันที่เราลงไปนะ กดสีเขียวครับ แล้วก็กด yes แล้วก็ให้ทุกคนกดสีฟ้า เพื่อไปเล่นแมปนะครับ อย่าลงเยอะนะครับ ผมแนะนำนะ ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนผม มันจะแหลกนะครับ แล้วผมเลือกแมปนะ
ข้อดีของไอ้ตัวนี้นะครับผม มันสามารถ
โฆษณาจะเยอะ
เป็นไง
ไม่เป็นไร โฆษณาเยอะ ก็ได้แล้วนะครับ เท่านี้เอง ง่ายๆ เองนะครับ ไม่ยาก ผมไม่ใช้ FSA นะครับ ผมใช้เป็นตัวไฟล์เกมมันเลยนะ เนื่องจากผมขี้เกียจนะ แบบนี้จะง่ายกว่า มาแล้วนะ แต่เนี่ยเดิมๆ นะ มาดูกัน อันนี้ก็จะให้เลือก อันนี้เปิดหัวได้นะครับ ระหว่างซ่อมดำได้นะครับ หัวนี้เอาผ้าคลุมออกนะ นี่ผ้าคลุมออก เราใส่ มันจะเป็นเสียงเดิมๆ รถเลยนะครับ ก็ประตูก็จะเปิดตรงนี้ได้นะครับ มอไซค์เกมรถบัสอินโดนีเซีย ทรงสวยๆ แบบนี้ ถ่ายไว้นะ เซฟไว้ด้วย ไปนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง GTA X4 PACHARA ด้วยนะครับ